บ้า เฮ้ยยังเกินอยู่คนนึง ใครเป็นหนอน ใครเป็นแมงสาบนี่ไงแล้ว เป่าเย็น เป่าเย็นชุบ เป่าเย็นชุบ เป็นอะไร เป็นลิงเป็นหมาก่อน
ต้องผ่านด่านก่อน
เฮ้ย มาเจอกับลิงใครชนะเป็นมนุษย์ ชุบ
1 2 3 ไม่1 2 3เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เป่าเย็นชุบ
<laughs>
เมื่อกี้คนที่ไม่มีพัฒนาการส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆคราวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแมนๆกันหมดเลยเราอยากเห็นแมนๆทำอะไรกันดีครับ เซิร์ง
ฮะ
เอาเซ็กซี่ใช่ โอเคไปยืนเข้าแถวมีเพลงเปิดไหม ไม่มี
ร้องเลยดีกว่า
ร้องเลยดีกว่า หรือเพลงแดนซ์มีไหมที่ครูเขาทิ้งไว้ให้เราซ้อม อ๋อ ว้า
มันไม่แต่มันเซ็กซี่แบบไหนอะ
ร้องเลย ร้องเลยร้องเลย ใครเซ็กซี่ที่สุดก็จะได้กลับมาเป็นคนแรก
ขอเดานะ คนนั้นน่ะ ขอเดานะ
พร้อม
นี่
ใช่แล้วใครจะแรดกว่ากัน
เซ็กซี่ให้เป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ใช่ ใครจะเป็นผู้หญิงที่ดูแรดกว่ากันแรดที่สุดได้เข้าก่อน
พี่เทม
มาเพลงมาเลยเพลงอะไรก็ได้ที่เหลือช่วยทำจังหวะ
ไม่ขึ้นเลย เอาโน้ตมาเปิดได้ป่ะ
ต้องเต้นต้องอยากเห็นมุมเมนต์เขา
The only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one I give you all. You're the one I always call. When I need to make everything stop, finally you put my love on top, baby, put my love on top.
อ้าวหยุด
ตอนแรกก็บอกทำไม่ได้กันเนี่ย เราก็นึกว่ามันทำไม่ได้จริง
นั้นอยู่ต่อแน่นอน ใครว่าถังเบียร์สุดๆแล้วยกมือขึ้น
แต่ถังเบียร์ก็เทคอยู่นะ
ไม่มีเสียใจด้วยพี่ถัง
ยังพี่เทม
เท
ยังพี่เทมยังได้
มผ่านก็ไปนั่งได้
พี่เทมยังได้อีก
สอยกลับไป อ้าวอีกท่อนหนึ่งหรืออีกเพลงหนึ่งก็ได้ พร้อม
You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. Can you feel the fire in my eye? I'm gonna say okay. You take me to a place where the sun don't shine. Girl, no, no, baby, yeah.
โอเค ใครว่าพี่ถังสุดๆยกมือขึ้น
ยัง
สี่เสียง
ครูเล่นหนอนอีกรอบหนึ่งครูเล่นหนอนอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงใช่ไหม
อีกรอบหนึ่งจริง
เอาได้ใครว่านัน ใครว่านันไม่มีใครว่าถังเบียร์
หนอนอีกรอบหนึ่งจริง
เดี๋ยว ยกทีเดียวนะยกได้ทีเดียวนะ5
ยกมือไหนยกมือไหนถังเบียร์
6 7 8 9ใครว่าพี่ถัง1 2 3 4 5โอเคถังเบียร์มา
ครูหนอนอีกรอบหนึ่งจริง
จะให้เขาไหมเขาขออีกรอบหนึ่ง
เต้นอีกรอบ
ให้ไหม
หมอลำไม่ได้เหรอ
อ๋ออยากเต้นหมอลำ
เต้นไม่เป็นนะพี่
เพราะว่าวีคนี้เป็นวีคแบบจุดอ่อนใช่ไหม อะไรถนัดเราไม่ให้ทำใช่ไหม
เทวดาแล้วไง
ร้องเทวดาเลย
มา ที่เหลือสร้างจังหวะ ไอ้นี่พอหลุดพ้นโทษออกมาลงโทษคนอื่นต่อ
มา
พร้อม3 4
เคยหนึ่งสองสามลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปกะเทมาให้ชาวบ้านเขาซาไปทั่ว มันบ้านโทรศัพท์คุยเจ้าแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยเจ้าแม่เอ้ยจนดำกัน
โอเค ใครว่านันยกมือขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วในที่สุดเขาก็มาเป็นศิลปินเดี่ยว
ให้เต้น ICU เต้นท่าเขา ICU เขาซ้อมอยู่
พอแล้ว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 
โอเคกลับมาได้เชิญกลับไปนั่งด้านนู้นเหมือนเดิม
ขอบคุณ
ICU
แกล้งกันสุดฤทธิ์อ่ะ แกล้งกันสุดฤทธิ์อ่ะ โอ้โหไม่ไปด้วย ชอบตรงนี้แหละ ชอบตรงไม่ให้นั่งอ่ะ ฟังนี้แล้ว ลากมันลาก จะเข้าไปข้างหลังนี่ลาก โอ้ยอยู่ทีมนี้อยู่
อ่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อ
ทีมนี้
พยายามจะมีสาระซะบ้าง ใครคิดว่าตอนนี้พอมาอยู่ในบ้าน AF แล้วพอเรียนไปแล้ว6 สัปดาห์เนี่ยมันรู้สึก